สวัสดีครับวันนี้เฮาสิมาแกะกล่อง กับ vivo รุ่นใหม่ครับ vivo V29 Series ใหม่ล่าสุดจาก vivo นี่เลย กล่องพรีเมียมมาก กล่องงามครับพี่น้อง วันนี้สิพามาแกะกล่องนะครับมาเบิ่งว่าข้างในเนี่ย มันมีอย่างแน่แล้วก็ สีที่ผมได้มามื้อนี้จะเป็นสี Starry Purple คือสีม่วงนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยครับ ว้าวแล้วนี่เป็นสีม่วงหรือว่า Starry Purple ว้าวครับสำหรับรุ่น vivo V29 ตัวนี้ก็เปิด pre-order นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 นะครับรับเครื่องพร้อมกันวันที่1เนาะครับเนาะสำหรับโปรโมชั่นนะครับลูกค้าที่ pre-order นะครับตอนนี้ก็อย่างแรกก็จะได้ในส่วนของตัวส่วนลดเพิ่มอีก500บาทมื้อรับเครื่องนะครับลูกค้า pre-order 500บาทมื้อรับเครื่องมีส่วนลดให้อีก500บาทซ้ำเป็นมื้อรับเครื่องลูกค้าได้ส่วนลดเป็นทั้งหมด1,000 บาทนะครับพิเศษไปกว่านั้นลูกค้าจะได้รับในส่วนของของแถมนะครับเป็นลำโพงบลูทูธนะครับแล้วก็จะได้รับในส่วนของเคสเพิ่มเติมอีก 2 ชิ้นนะครับกับที่มีแถมในกล่องอีก 1 ชิ้นถ้ามันได้เป็นเคสแถมทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับเนาะเพราะครับลูกค้าจะได้แค่ ในส่วนของการรับประกันตัวเครื่องนะครับจากปกติแล้ว 1 ปีเพิ่มเป็น 2 ปีนะครับรับประกันในส่วนของตัวประกันหน้าจอแตกให้พร้อม จาก 1 ปีเพิ่มเป็น 2 ปี แตกได้ทุกกรณีนะครับ 2 ปีเปลี่ยนได้ฟรี 1 ครั้งนะครับประกันตัวซอฟต์แวร์ให้ลูกค้าฟรีตลอดการใช้งาน หากลูกค้าคนไหนนะครับสนใจอยากที่จะ pre-order นะครับตอนนี้นะครับที่ vivo Brand Shop สาขาโลตัสยโสธรเปิดให้ pre-order นะครับเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ สนใจนะครับสามารถมาจะทดลองเล่นนะครับเครื่องจริงได้เลยอยู่สาขานะครับหรือสนใจ pre-order ออนไลน์นะครับเนาะตอนนี้ก็สามารถที่จะทักมาที่เพจนะครับ vivo Brand Shop Lotus ยโสธรได้เลยพิมพ์หานะครับอยู่ที่ Facebook นะครับจะมีแอดมินนะครับคอย ตอบนะครับอยู่ตลอดเวลาเนาะครับเนาะหากสนใจจังไหนก็ ฝากไว้น้ำนะครับจาก pre-order ทักเฟซได้นะครับหรือว่าจะมาสัมผัสทดลองเล่นนะครับตัวจริงอยู่ที่ช็อปเลยก็ได้เนาะครับเนาะวันนี้ก็มีส่ำนี้ครับขอบคุณครับ